บักหยอง
ปัก
บักหยอง
ปัก
พูดสิบักหยอง
งง
ทำอะไรอะ
แกล้างจาน
ล้างจานให้แม่อะโอ้น่ารักเนาะ
อือฮึ
ทำเป็นละ ทำเป็นละ
อือฮึ
ทำไมต้องเอาหัวชนกับแบบนี้อะ <laughs> เอ๊ ล้างเป็นหรือเปล่าหรือว่ากินเป็นอย่างเดียว
อือฮึ
บอเออ ไม่รู้ ล้างไป
อืม
ทำได้บ่ พูดสิ มิตรเออเออ เห็นแล้ว ล้างสะอาดป่ะ ดูหน้าเล็กก่อน ไม่ต้อง <laughs> อายเลย ชนแม่นะ ไปไหนดูบอกทุกคนก่อน
ไปเตะฟุตบอลกับเพื่อน
ไปเตะ เตะฟุตบอลกับเพื่อน
ครับ
ฝนมันจะตกอะถ้าดูฝนตกแล้วต้องกลับบ้านนะรู้ป่ะ
ครับ
โอเคไป เดี๋ยวเอาข้าวเอาน้ำไปกินยัง
ครับ เอาเร็ว
อืม ดีๆล่ะ ไปฮะเด
บ๊ายบาย
ไปชนเขานะ อะไรอีกอะ
อันนี้
<laughs> ปักหยอง
สวยมาก
<laughs> สวยเนาะ <laughs> ก็รู้จักเซ็ตมันก็สวยนะผมอ่ะ ไปเดิน
อ่ะสิ
ไปไหนไม่รู้ รู้แต่ว่าเดิน โอ้วันนี้อากาศดีมากนะเล็ก ถือว่าฝนยังไม่ตก
อืมอืม
<laughs> แดดออก แล้วก็ครึ้มครึ้มแล้วก็แดดออก
อืม
แม่นปะ เล็ก เก็บเชอรี่ให้แม่หน่อย ดูเชอรี่ทุกคน
อือฮึ
เชอรี่ป่า
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกเลย สุกยัง
กินสิไหม
เอาตัวสีดำๆสิอันนี้มันขม
อันนี้
ขมมาก ไม่อร่อยเหรอ <laughs> นี่
Det går.
สีดำๆก็มี
Men det ligger langt der bak.
เออมันไม่ได้ไง
Mm.
แต่ว่ามันขมมันไม่ค่อยแซ่บหรอกจ้ะ มันขมมาก
Eller må här
เอาสีดำๆมาลูก
ใช่ไหม ไม่เกี่ยว ไม่ได้มั้ง
วันนี้พาเล็กออกมาเดินออกกำลังกาย
อืม
อเล็กก็ขี้เกียจ
ไม่ใช่
อเล็กอยากจะอยู่บ้าน <laughs> อเล็กจะนอน
นี่ครับ
เอาดิ
อะไร
สีดำๆอะ
อ๋ออันนี้สิไหม
ไหน
ไม่ใช่
กลัวแต่ว่ามันจะมีหนามเนาะเล็ก
อันนี้
ตรงนู้นได้ป่ะลูกตรงนู้นน่ะ เออนี่สีดำ Den er bedre.
เอ้ยไม่ได้ที่ไหนไม่มีไหนฮะ
Den svarta er bedre.
เอ้ยdet såg det såg inte god.
Nej, den svarta er bedre.
Mm.
ฮะ
Det är många där uppe.
ใช่อู้ลูกสีดำเยอะนะเอาไว้ให้นกกินเถอะ
Eller mamma måste testa. Eller vad? Okej.
ได้ปะ โอ้กินคนละอัน ทัก ชิมดิ เดี๋ยวแบะจะเอ็นเรอ อืมแต่ขมฟชัดขม อืม อันนี้ลูกอะไรนะเล็ก
ไม่รู้
กินได้เปล่า
Nej, jag vill inte.
ลูกอะไรเนาะทุกคน นานต้องไป
Ikke spise mamma.
search หาด้วยว่าลูกอะไรอันนี้ก็น่าจะกินได้เด้ล่ะ อุ้ยเยอะเลยนี่ นี่นี่นี่ทุกคนให้ดู นี่ นี่ ลูกอะไรเนาะ
Mhm. Åh nej, herregud. Det ser ut som du. Det bara en joke.
เราไม่ค่อยเดินมาทางนี้เนาะ
Nej.
เออ
ต้องกินตอนนี้แล้วตรงนี้
ตรงนี้แม่ไม่กินแล้วรอนาน รอนานเกิน
Men det var väldigt god.
นั่นนะมีแล้ว มีแล้วอันนั้นนะ
อ่ะ
<laughs> อันนี้เราก็มีแล้วโอ้ยอันนี้มีหมวกด้วยเหรอ
Nej,
ค่ะบิลเด
det är bara märke.
อันนี้ไว้ทำน้ำสับ
Det är bara
นะ
โอ้อันนี้ต้อง ตีไข่แล้วก็
นะ
Här är väldigt fint. Väldigt fint.
โอ้อันนี้ อันนี้น่าซื้อเล็ก
อืม
กระดาษเอ
เอาไหม
มัฟฟิน
เอาไหม
อะไรคัพเค้ก
เอาไหม
เล็กยังมีอยู่ที่บ้าน
เอามาเลย
แค่พูดเฉยๆ <laughs> อะไรก็จะเอาทุกอย่างเลยเนาะเดินดูเฉยๆไม่ได้หรือไง
ต้อง อืม มาสิ มาสิ อยากใส่ห้องนอน
งึดอเล็กหลาย
Ja, jag ska lägga som bak T V och så när jag ser på film på natten ska jag komma.
ไม่ต้องเยอะ
ผมซื้อเองได้ แม่ทำไมบอกกัน
เท่ดีอะ ใช่ไหม
Jättekul.
<laughs> สีเหลืองสวยดี
Mm. I ate hot charge.
Good เหรอ อันนี้เขามาตั้งไว้ทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เทรลเลอร์เนี่ย
Electricity. Om det är ström.
Ström
Tror det.
Ström
Mm.
อือฮึ